สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าปอมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าน้องค่ะ เป็นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นเนาะงวดนี้จ่าปอได้ยินว่าน้าน้องนี่เพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้าน้องนี่เพิ่นอยู่นาเนาะมักจะนอนนาอยู่เป็นประจำภูมิเจ้าที่อยู่นี่ก็ดีค่ะ มักจะมาให้โชคน้าน้องนี่เป็นประจำค่ะท่านผู้ชม รอบก่อนกะให้โชคน้าน้องตัวเลขกะเต็มๆเลยค่ะงวดนี้จ่าปอก็มาติดตามเป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกเนาะได้ยินว่าเพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่ค่ะ เอาเต่ามาให้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็บอกเลขสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปให้น้าน้องเว้าสู่ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะท่านผู้ชมไป
น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าน้องสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้าน้อง
น้าน้องค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับนานๆที่จังฝันครับก็ต้องมาติดตามครับผมยินข่าวว่าฝันดีเนาะครับเนาะแต่ก็มาตามอยู่แต่บ่ค่อยเห็นน้าน้องครับไปอยู่ไสล่ะครับน้าน้องคือบ่ค่อยเห็นจักเทื่อ
อยู่นานี่แหล้ว
อยู่ตรงหน้าครับมาบ่เจอกันเนาะมื้อนี้ก็มาแวะถามข่าวถามตัวเลขครับน้าน้องฝันเห็นเจ้าที่ที่บ่ครับ
ฝันเห็นแต่ที่เพิ่น
ครับจังไดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาเต่าใหญ่มาให้นี่ล่ะ
เอาเต่าใหญ่มาให้
อืมเพิ่นก็บอกเลขอีก
อืมเต่าจักตัวครับเพิ่นเอามาให้นี่ครับ
เต่าตัวหนึ่ง
เต่าตัวหนึ่งใหญ่ส่ำใดล่ะครับ
ใหญ่เติบอยู่เด้อใหญ่กว่าจานอยู่
โอ้ใหญ่กว่าจานปกติเต่านี่มันก็สิประมาณส่ำๆจานเนาะครับเต่าตัวหนึ่งแปลเป็นเลขบ่ครับหรือเพิ่นบอกเลขเลย
บอกอยู่
โอ้เพิ่นบอกเลย
อืม
ครับเจ้าที่นี่เป็นลักษณะใดครับน้าน้องครับ
ที่ผู้เฒ่านี่ล่ะ
โอ้ผู้เฒ่าแบบเก่าเนาะ
อืม
งวดนั้นเกือบแตกสามตัวตัวเลขสลับกันนิดหนึ่งเนาะน้าน้องเนาะ
หึ
ก็หายแวบไปเลยแต่เพิ่นเว้าบ่หลายครับ เอฟ ซี เว้าบ่หลายคำหรอกครับ
เว้าบ่ค่อยเก่งสิบ่
บอกเลขแม่น
อืม
ครับแม่นๆผู้เฒ่าเจ้าที่ผู้นี้ก็บอกแม่นเนาะน้าน้อง
ครับ
ครับเพิ่นมาว่าจั่งใดเอาเต่ามาให้เอาเว้าอีกแหน่ครับ
นอนฝันไปนี่แหล้วเพิ่นมาเต่ามาให้โชคให้ลาภ
เอาเต่ามาให้โชคให้ลาภ
ค่ะแต่ว่าป้าบุญคนอีสานบ่ได้มาติดตามเนาะ
ครับป้าบน
อยากฮู้เรื่องเล่าวเจ้าที่เพิ่นมาเนาะ
มาคลิปแรกกับบ่าวแต้มนี่ ครับเอาถามเลยครับ
บ่าวแต้มได้มาบ่
บ่ได้มาครับบ่ได้มา
ยังยังครับ
อืม
เทื่อ
อืม
จ้าป้อ
เทื่อแรก
บ่ค่ะบ่เพิ่งเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เนาะ
อืม
ค่ะก็ขอถามน้าน้องเบิ่งเนาะ
คลิปแรก ครับ
ค่ะ
ว่าเจ้าที่นี่เพิ่นมาลักษณะแนวไหนเพิ่นเป็นรูปร่างหน้าตาเพิ่นนี่เป็นตาย้านบ่หรือคือคนเฮาบ่
บ่คำคือคนเรา
คือคนเฮานี่เพิ่นเคยมาหาแม่นบ่
เคยมาเรื่อยอยู่
เอาเลขสามตัวมาให้พุ่นละครับป้าบน
อืม
อืม
ค่ะอ๋อ
งวดนั้น สามตัวเป๊ะเลยสองตัวก็ถูกครับ
เออ
เอฟซี
เข้า
ค่ะ
จ๊ะๆจังๆเลย
จ๊ะๆเลย
อืม
โอ
ครับงวดนั้น้
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็ ก็ถือว่ามีบุญมีผลาอยู่เนาะที่
อืม
ค่ะ
ได้มาเอาเจ้าที่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเจ้าที่เพิ่นมาเข้าความฝันอีกคือเก่าบ่นะเนาะ
อืม
มาบอกเลขเป็นโต
เออ
เอาเต่ามาให้
เพิ่นอยากได้หยังบ่ที่เพิ่นมานี่
อยากได้หยังดอกเพิ่นมาบอกซื่อ
ตั้งมาบอก ลักษณะเพิ่นเอาเต่ามานำบ่หรือจังไดหรือเต่ามาต่างหาก
อืม ก็เอามานำนะ
เอามา
เอา
ถือมา
ให้
เต่ามานำ
นำ
เอามาให้
ถือมานำ
อืม
เจ้าที่นี่เพิ่นบอกตัวใด
หกเก้าสามห้านี่ละ
เก้าสามห้าโอ้ครับสามตัวเลยครับเก้าสามห้าสองตัวเหรอครับ
เจ็ด
ฮะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด เก้าสามห้ากับห้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับน้าน้องนอนอยู่นี่ล่ะนี่เสื้อบ่ได้เก็บอยู่นี่แม่นบ่ครับน้าน้อง
แม่นอยู่
นี่นี่เอานอนอยู่หน้านี่บ่เข้าบ้านจักเทื่อหรอกครับ
แสดงว่าภูมิเจ้าที่ดีเนาะน้าน้องเนาะ
ครับ จำศีลอยู่หน้านี่ล่ะเนาะครับน้าน้องเนาะ
อืม
<laughs> โอ้ครับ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  เอฟ ซี ท่านถ้าสิแปลเอากับเต่านี่สิแปลให้ตัวใดครับถ้าแปลอันซื่อๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่เพิ่นบอกแล้วล่ะอาจสอดพุดมาหาเต่าก็ได้
เพราะว่าเพิ่นถือเต่ามานำเนาะ
ครับผม
อืม
ปริปริศนาเนาะ
ผู้เฒ่านี่
บัง ๆ ปริศนา
ผู้เฒ่าก็น้ำเก้าเนาะครับ
น้ำเก้าเก้าสี่เนอะ
เก้าสี่เต่ากับตัวหนึ่ง
อืม
พอเต่ามันก็สี่ขาเนาะครับเนาะ
อืม
เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งบ่ครับว่าจังไดต้องมีสามดาวเบาแต้ม
ค่ะก็จั่งซั้นล่ะค่ะ
คือบ่
คืองามอยู่เนาะ
คือคือคือ
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะเอาตามนี่ล่ะเนาะจดลงบ่นี่หรือบ่ต้องจด
บ่ต้องก็ได้
บ่ต้อง
บ่ต้องบ่
ค่ะ
จดดอก
บ่ต้องจดเนาะครับเนาะขึ้นแต่
อืม
ค่ะ
ตัวเลขซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ครับ
เอาถือไว้นะครับถือไว้
ตัวนั้นก็ให้ เอฟ ซีเพิ่นแปลเอา
ถือถือปินขึ้นมาเบิ่งปินมาเบิ่งครับเออนี่ล่ะครับเก้าสามห้าหรือว่าห้าเจ็ดเนาะเพิ่นบอกนานๆที่จังมาครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าน้องครับขอบคุณครับน้าน้องครับสวัสดี
ขอบคุณ
อืม
ครับ
ค่ะน้าน้องขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่
ค่
ขอบคุณค่
เอฟซี
ะน้าน้อ
ะ
ะ
ง ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของน้าน้องเนาะผีเจ้าที่อยู่ไร่อยู่นาค่ะมาให้โชค เก้าสามห้า ห้าเจ็ด ค่ะ โชคหมานกับตัวเลขของน้าน้องเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือกันไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใช้ปลุกเสกใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ